สวัสดีครับนักเรียน มาสเตอร์วราพลนะครับสำหรับคาบวิชาวรรณคดีมรดกในวันนี้นะครับนักเรียนเราก็จะมาเรียนเรื่องวรรณคดีสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับซึ่งเราก็เดินทางมาถึงวรรณคดีช่วงสุดท้ายของสมัยอยุธยากันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเนาะซึ่งเนื้อหาในคาบนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมของวรรณคดีอยุธยาสมัยอยุธยาตอนปลายทั้งหมดก่อนนะครับแล้วค่อยเจาะลึกลงไปเป็นบางเรื่องเหมือนเดิมนะครับวรรณคดีสมัยอยุธยาตอนปลายครับสามารถแบ่งออกเป็นสองยุคก็คือยุคก่อนยุคทองแห่งวรรณคดีกับยุคทองแห่งวรรณคดีนะครับมีก่อนกับยุคทองของวรรณคดีมีสองยุคนะครับเขาบอกว่าเมื่อสิ้นราชการสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแล้วเนี่ยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะครับเสวยราชย์ต่อมาเป็นระยะเวลายาวนานถึงสี่สิบปีประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อย สองพันสามสิบสอง ถึง สองพันเจ็ดสิบสอง นะครับบ้านเมืองเนี่ยก็สงบสุขเนาะทำให้ในด้านของศิลปะศิลปกรรมนะครับเจริญนะครับจึงมีการสันนิษฐานว่าวรรณคดีที่สำคัญบางเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้หลังจากที่วรรณคดีเนี่ยได้ว่างเว้นไปเวลานานเนื่องจากว่าเป็นไงครับบ้านเมืองไม่ปกติมีการรบกับข้าศึกพม่าในสมัยอยุธยานะครับก็คือหลังจากการศึกสงครามเสร็จสิ้นเนี่ยมันก็ทำให้บ้านเมืองสงบสุขแล้วก็ทำให้ศิลปะวัฒนธรรมเจริญรุ่งเรืองรวมไปถึงวรรณคดีที่เกิดขึ้นนั่นเองครับกวีที่สำคัญนะครับในยุคก่อนยุคแห่งวรรณคดีก็ได้แก่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะครับซึ่งได้แต่งวรรณคดีเรื่องกาพย์มหาชาตินะนักเรียนอันนี้ตัวตัวการันเนาะตัวไม้ทันตคาตผิดนิดนึงนะนักเรียนรบกวนช่วยแก้หน่อยเนาะกาพย์มหาชาตินะครับทีนี้มาดูยุคทองแห่งวรรณคดีกันครับยุคทองแห่งวรรณคดีในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับก็คือสมัยรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองแห่งวรรณคดีนะครับเพราะอะไรก็เพราะว่ามีนักปราชญ์มีราชกวีก็คือกวีที่อยู่ในในวังเนาะและวรรณคดีเกิดขึ้นมากมายในเวลานี้นะครับก็คือเพียงแค่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยนักเรียนมีกวีนักปราชญ์เกิดขึ้นมากมายนะครับแต่องค์ประมุขคือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับจนถึงบุคคลชั้นผู้น้อยทั้งชายหญิงเนี่ยก็ต่างพากันสนใจในเรื่องของวรรณคดีเนาะเอาง่ายๆเลยทุกคนในสมัยนั้นก็คือให้ความสนใจในเรื่องของวรรณคดีนะครับและสามารถสร้างสรรค์วรรณคดีสำคัญหลายเรื่องนะครับที่เป็นอของราชสำนักของสมเด็จพระนารายณ์นะครับ เนาะก่อให้เกิดนักปราชญ์ ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นผู้อุปถัมภ์ก็คือเป็นคนที่สนับสนุนมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญประเด็นสำคัญของในยุคนี้นะครับจะสรุปได้เป็นสองประเด็นก็คือหนึ่งความเจริญของบ้านเมืองครับในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงเป็นกษัตริย์อยู่ขณะเวลานั้นนะครับ พระองค์เนี่ยทรงพระปรีชาสามารถและก็ทรงชุบเลี้ยงข้าราชการที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆเช่นนักรบนักการทูตรวมไปถึงสถาปนิกนะครับทั้งที่เป็นคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ เมื่อบ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนาะ ก็ ทำให้ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องวรรณคดีเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสมัยนี้จึงเป็นยุคทองแห่งวรรณคดีนะครับ ส่วนข้อที่สองเป็นความตื่นตัวของคนไทยในสมัยรัชกาลนี้นะครับเพราะว่ายุโรปเนี่ยได้เข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์เป็นอันมากนะครับทำให้คนไทยเนี่ยต้องมีการตื่นตัวหันมาสนใจศึกษาภาษาและศาสนาของตนเองมากขึ้นนั่นเองนะครับ กวีและวรรณคดีที่สำคัญในยุคทองแห่งวรรณคดีในสมัยอยุธยาตอนปลายหนึ่งได้แก่พระมหาราชครูนะครับ ผลงานของพระมหาราชครูได้แก่เสือโคคำฉันครับสมุทโคตคำฉันตอนต้นซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับ คนบุคคลที่สองก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็คือพระมหากษัตริย์ในยุคนี้นั่นเองนะครับได้แต่งสมุทโคตคำฉันต่อจากพระราชครูนะครับแต่งโคลงพาลีสอนน้องครับแต่งโคลงทศรสสอนพระรามนะครับแล้วก็แต่งโคลงราชสวัสดิ์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโคลงนะครับ ต่อไปกวีคนสำคัญคนที่สามได้แก่พระโหราธิบดีนะครับ แต่งจินดามณีเนาะที่เรียนไปสัปดาห์ที่แล้วแต่งเรื่องพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตนะครับศรีปราชญ์นะครับกวีคนต่อมาคือศรีปราชญ์แต่งเรื่องอนิรุทธคำฉันครับและก็แต่งเรื่องโคลงเบ็ดเตร็ดนั่นเองครับส่วนส่วนสองท่านสุดท้ายนะกวีสองท่านสุดท้ายในรัชรัชกาลสมัยนี้นะครับก็คือ บุคคลที่ห้าก็คือพระศรีมโหสถนะครับแต่งเรื่องกาบห่อโครงนักเรียนเรียนไปแล้วในระดับชั้นม สอง โคลงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ โคลงอักษรสามโคลงนิราศนครสวรรค์ครับ และบุคคลสุดท้ายกวีคนสุดท้ายก็คือขุนเทพกวีนะครับ แต่งเรื่องฉันดุษฎีสังเวยกล่อมช้างนั่นเองครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องราวคร่าวๆภาพรวมของวรรณคดีสมัยอยุธยาตอนปลายนั่นเองนะครับ นักเรียน เนาะสำหรับคาบนี้เมื่อนักเรียนฟังบรรยายจบแล้วนะครับ ให้สรุปสั้นๆลงในสมุด บางคนถนัดในเรื่องของ mind map หรือแผนผังความคิดจะทำเป็น mind map หรือแผนผังความคิดก็ได้นะครับ แต่บางคนไม่ถนัดอาจจะเขียนสรุปเป็นข้อความสั้นๆก็ได้นะครับ มาถึงยุคสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะมายกตัวอย่างวรรณคดีในในสมัยนี้สักเรื่องสองเรื่องแล้วเราก็จะจบวรรณคดีสมัยอยุธยาตอนปลายกันนะครับ สำหรับคาบนี้หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะครับ มีคำถาม นักเรียนก็ไลน์มาหามาสเตอร์ได้ที่ไลน์ส่วนตัวนะครับ อย่าลืมสรุปลงสมุดและก็ถ่ายรูปสร้างอัลบั้มส่งในไลน์กลุ่มด้วยนะครับสำหรับคาบนี้มาสเตอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คาบหน้าเนาะสวัสดีครับ